โอ้ยังมีความเดือดความร้อน ไปทำเมนูกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน หนาวหนาวแบบนี้เดี๋ยว เราจะต้มอะไรใส่กาแฟดีนะโอ้ กล้วยวันก่อนคุณป้าเอากล้วยมาให้ เดี๋ยวเราจะ ทำเป็น อะไรดีที่กาแฟ เป็น กล้วยบวชชีแต่ว่าไม่ใช้กะทิ จะใส่น้ำเต้าหู้แทน <laughs> ความสวยงามพี่ไปวิ่งเล่นไหมคะ เดี๋ยวแม่ทำกาแฟ ไปวิ่งเล่นก่อนนะคะ นี่สุกคาต้น คงจะหวานอร่อยน่าดู มาตัดใบเตยเจอเด็ก เอานกๆเลย พี่กาแฟ ไปตัดนะ อยู่นี่นะ ต้มไว้ก่อนมีทั้ง กล้วยมีแปะก๊วยใส่แปะก๊วยไปด้วยใส่น้ำเต้าหู้แต่ว่าใส่น้ำตาลมะพร้าวไปก้อนหนึ่งนะคะทุกคน น่ากินมากไอออกปุบปุบปุบ ขอแต่ง <laughs> สีเขียวด้วยใบเตยไปอีก เขียวเหลือง <laughs> เข้ากันไหมทุกคน ยังไม่พอค่ะยังไม่พอใจ โรยงาเดี๋ยวโอ้โรยไปแล้วใส่กาแฟก่อนเดี๋ยวโรยอีกรอบก็ได้นะคะ มาค่ะเราก็จะเทกาแฟกันตรงนี้เลยอุ้ยหอมหอมที่สุดเลย อุ้ยน่ากินมากค่ะทุกคน ใส่ งาขาวคั่วโรยไปอีกค่ะ โอ้ยสวยงามไปอีก พาเด็กมาด้วย แล้วก็เราจะชิมได้ไหม ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยเด็กนึกว่าจะได้กินด้วยเหรอคะ เฮ้ยอยากชิม ทั้งกล้วย แล้วก็แปะก๊วย หวาน <laughs> ตัวกล้วยก็หวานอยู่แล้วเราใส่น้ำตาลมะพร้าวไปอีกนะ มาจิบตรงกาแฟ กาแฟกลมกล่อมมากเลย หอมหวานแล้วกลมกล่อม ให้ดูได้ไง ได้งาไปดิกัดใส่งา หอมไปทุกสิ่งอย่าง หอมกาแฟนำ เมื่อกี้กัดใส่งาก็หอมงา หอมกล้วย แต่แปะกล้วยไม่ค่อยได้กลิ่น หอมน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะคะทุกคน ละมุนไปอีก <laughs> กาแฟอร่อยมากๆเลยอ่ะมาเจอน้ำเต้าหู้ก็มีกลิ่นน้ำเต้าหู้เบาๆโดนอย่างอื่นกลบไปหมดแล้ว กล้วยบวชจากน้ำเต้าหู้ก็อร่อยไปอีกแบบนึง พอเจอน้ำเต้าหู้เจอกาแฟเจอน้ำตาลมะพร้าว กลมกล่อม เข้ากันทุกสิ่งอย่างอีกแล้วค่ะ อ้าว